การผัดวันประกันพรุ่งคือฆาตกรที่คุณมองไม่เห็น เคยไหมคะที่บอกกับตัวเองว่าไว้พรุ่งนี้ก่อนค่อยทำแล้วพบว่าพรุ่งนี้กลายเป็นอาทิตย์หน้า เดือนหน้าหรือปีหน้า จนในที่สุดแล้วสิ่งที่อยากทำก็กลายเป็นเพียงแค่ความฝันที่มันค้างอยู่ในหัวนะคะ การผัดวันประกันพรุ่งนะคะ เป็นเหมือนฆาตกรที่แอบแฝงในชีวิตของเรา มันไม่ได้มาแบบน่ากลัว แต่มันมาแบบนุ่มนวลพร้อมกับคำปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไร แค่เลื่อนไปอีกหน่อย แต่ทุกครั้งที่คุณเลื่อน คุณกำลังฆ่าความฝันของตัวเองทีละนิดทีละนิด ไม่ว่าจะเป็นไอเดียธุรกิจที่มันเคยจุดประกาย มันจะกลายเป็นแค่ไอเดียที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หรือสุขภาพที่อยากจะฟื้นฟู ก็ยังไม่ได้เริ่มสักทีหนึ่ง หรือเป้าหมายที่เคยตั้งไว้ตั้งแต่ตอนต้นปี ก็ยังอยู่ใน list แบบเดิม ยังไม่ได้ลงมือทำ การผัดวันประกันพรุ่งนะคะ ไม่ได้พรากเวลาของคุณเพียงอย่างเดียว แต่มันพรากความมั่นใจในตัวเอง และทิ้งความรู้สึกเสียใจไว้ในใจคุณ เราทุกคนค่ะ มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่เริ่มตอนนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ อย่ารอให้ฆาตกรเงียบตัวนี้พรากความฝันไปจากคุณ เริ่มเล็กๆ ด้วยการเดินทีละก้าวทีละก้าว แล้วเริ่มต้นสร้างความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้นะคะ พี่หญิงเป็นกำลังใจให้ค่ะ